สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อังคารที่ 23 พฤษภาคมนะครับ เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกเป็นวันสำคัญของนิวคาสเซิล สาลิกาดงนะครับได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนแล้วนะครับยืนยันแน่นอน เพราะว่าได้ 1 แต้มที่ต้องการนะครับ นิวคาสเซิลเสมอกับเลสเตอร์0-0 คืออย่างที่รู้กันว่า ไอ้สองนัดสุดท้ายเนี่ยนิวคาสเซิลขอแค่คะแนนเดียว ติด top 4 100%และทำสำเร็จเมื่อคืนนี้นะครับถึงจะไม่ชนะแต่โอเคแค่เสมอก็ผ่านแล้วนะครับก็ผ่านแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นิวคาสเซิลติด 4 อันดับแรกแน่นอนได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในรอบ 20 ปี รอมา 20 ปีก็ ให้เขาเหอะ <laughs> นะคนนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่แบบแฟนบอลรักมากเลยพวกจอร์ดี้เนี่ยนะครับ ในมันนิวคาสเซิลเนี่ย คือทีมฟุตบอลเนี่ยเป็นหัวจิตหัวใจของเขาเลย คือชาวบ้าน ที่นั่นอ่ะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเขาก็เป็นพวกบางทีเขาทำงานหนักใช่ไหม สุดสัปดาห์ไม่มีอะไรก็มีแต่ทีมฟุตบอลนี่แหละเข้ามาเชียร์กันนะครับรักทีมนิวคาสเซิลมาก แล้วปีนี้เนี่ยเป็นปีที่พิเศษนะครับเป็นปีที่นิวคาสเซิลสมควรที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ได้ไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกสุดยอดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลประสบความสำเร็จติด top 4 แน่นอนก็หมายความว่า ลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 ตอนนี้ เหลือลุ้นกับแมนยู 2 ทีมนะครับ ลิเวอร์พูลต้องลุ้นกับแมนยูแค่ 2 ทีมสรุปว่า 3 ทีมที่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนก็คือแมนซิตี้ทีมแชมป์อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลนะครับ โควต้าสุดท้ายอีก 1 ทีมจะเป็นแมนยูหรือลิเวอร์พูล ซึ่งถ้าดูตามความเป็นจริงแล้ว 2 นัดสุดท้ายแมนยูเนี่ยเก็บได้คะแนนเดียวก็จบแค่เสมอ นัดเดียวก็ top four แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนัดสุดท้ายต้องบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันอันนี้สรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลต้องบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันสถานเดียวนะครับแล้วก็ลุ้นให้แมนยูแพ้รวดใน2นัดสุดท้าย แต่2นัดสุดท้ายเนี่ย แมนยูเล่นในบ้านทั้งคู่เลย แมนยูเล่นในบ้านตัวเองทั้ง2เกมนะครับวันพฤหัสนี้แมนยูเจอกับเชลซี และนัดสุดท้ายวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยเจอกับฟูลแลมครับ ขอแค่เสมอ นัดเดียวเองนะครับ2นัดสุดท้ายขอแค่แต้มเดียวแมนยู ติด top four แน่นอนเพราะฉะนั้นโอกาส ตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลยากนะครับลุ้นยากมากๆเลยนะ แต่ก็โอเคลองดูนะครับท่านผู้ชมครับมันไม่มีอะไรจะเสียก็ลองลุ้นดูหนุกๆกันละกันนะ เกมคู่นิวคาสเซิลกับเลสเตอร์เมื่อคืนนี้ ผมว่าเลสเตอร์คิดถูกนะครับ กุนซือดีนสมิธ คิดถูกที่เน้นเกมรับ เล่นหลัง3ตัวนะครับ ก็มีวอลฟาสมีจอห์นนี่เอแวนส์มีแฮร์รี่ซูเตอร์ นะ drop เจมส์แมดิสันกับฮาวิบาร์นส์ ตัวหลัก ในเกมรุกซูเปอร์สตาร์ในเกมรุกทั้งคู่ทั้งแมดิสันทั้งบาร์นส์เป็นแค่ตัวสำรองสมิธบอกว่าเขาจัดทีมแบบนี้ เพราะต้องการให้เลสเตอร์ เป็นทีมที่ เสียประตูยาก นะ แพ้ยากอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นเกมรับเอาแบบเฮ้ย ยังไงก็เสียยากไว้ก่อนวะ <laughs> หลัง3ตัวแล้วเล่นแน่นขึ้นจริงๆนะเกมรับแน่นขึ้นจริงๆโอเค หลัง3คนเล่นดีนะครับ แล้วเลสเตอร์แต่ละคนเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นเร็วขึ้นเข้า pressing ได้ดีกว่าเดิมนะครับเราชมครับถึงแม้ว่า กว่าจะได้1แต้มเนี่ยสาหัสพอสมควร <laughs> เป็นเกมที่เลสเตอร์หลังพิงฝาจริงๆนะ เปิดมาครึ่งแรกนิวคาสเซิลบุกกระหน่ำอย่างหนักนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยยิงชนเสาไป2ที นาทีที่40นะครับคาลัมวิลสันวอลเล่จ่อๆเลยชนเสาเด้งออกมาโหม่งซ้ำ โดนวิลเฟรดเอ็นดีดีโขกสกัดจากเส้นจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่เอ็นดีดีไปโหม่งออกมา นั่นคือนาที40อีก3นาทีต่อมามิเกลอัลมิรอน ได้วอลเล่แบบโล่งๆเลย ชนเสา ชนเสา2ทีนะครับ <laughs> ชนเสา2ครั้งในรอบ3นาที คิดดูเหอะ เลสเตอร์แคล้วคลาดไปได้นะครับครึ่งแรก 0-0 ครึ่งหลังลงมาก็เหมือนเดิมนะครับนิวคาสเซิลก็บุกกระหน่ำอย่างหนักอเล็กซานเดอร์อิซักซัดเต็มๆแต่ประตูเลสเตอร์ดานิเอลอีเวอร์เซนปัดข้ามคาน รับสุดๆนะครับเลสเตอร์ ในช่วง กลางครึ่งหลังเลสเตอร์ปรับแท็กติก เห็นทีว่ารับอย่างเดียวนี่มันจะเสี่ยง <laughs> มันจะเสี่ยงเกินไปมันเสียวเกินไปโอเคส่งเจมส์แมดิสัน กับเคลิชีเอียนาโช ลงมาเสริมเกมรุก ปรับแท็กติกนะครับถอดจอห์นนี่เอแวนส์ออก แพสซันดาก้าลงแทนฮาวิบานส์ก็ลงแทนเจมี่วาร์ดี้นะเอาตัวสดลงไปคือพยายามจะดันเกมขึ้นมาบ้างไม่งั้นมันรับอย่างเดียวนะครับ เสียวตายชักเลย <laughs> โดนกระหน่ำอยู่ข้างเดียวคือ ครึ่งแรกเลสเตอร์เนี่ยไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ลูกเดียว สถิติเป็น 0-0 ไม่มีโอกาสยิงไม่มีลูกเข้ากรอบจะเข้ากรอบได้ไงในเมื่อไม่ได้ยิงเลย <laughs> โอเคแต่ครึ่งหลังเนี่ย เลสเตอร์ก็มีบางช่วงที่แบบครองเกมได้เยอะขึ้นนะครับ แต่นาที 71 นิวคาสเซิล ยิงชนเสาเป็นครั้งที่ 3 เกมนี้นิวคาสเซิล ชนเสา3ครั้งนะครับไอ้ลูกที่3เนี่ยโคตระหน้าได้เลย เป็นลูกเตะมุมเปิดเข้ามาเว้าฟาสหัวฟูหลังเลสเตอร์โหม่งสกัด โหม่งไม่ดีนะครับหัวมันอาจจะฟูเกินไปบอลเสยไปเสา2บอลเสยหัวฟูไปเสา2ไปเข้าหัวบรูโน่กีมาไรส์ ยืนอยู่จ่อๆแทบจะบนเส้นประตูผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นลูกนี้มากเลยไปหาดูแล้วกันให้ดูไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลองไปหาดูกิมาไรส์มันยืนอยู่แทบจะบนเส้นประตูนะ มงไม่ถึงหลาเนี่ยชนเสาอ่ะท่านผู้ชมครับ เหลือเชื่อเลยเป็นหมูหกแห่งปีผมว่าแต่ว่าก็คือตัวมันยืน ชิดเสาเกินไปหน่อย เนี่ย เหมือนผมนั่งเนี่ยแล้วเสามันอยู่เนี่ย คือมงคนเดียวเลยนะมงแทนที่จะเข้าตาข่ายมันมงชนเสาที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ย บุ้งชนเสาเด้งออกไปเฉยเลย <laughs> คนทั้งสนามไม่อยากเชื่อว่าไอ้หม่งไม่เข้าได้ไง <laughs> เป็นลูกเหลือเชื่อ ผมว่าไอ้ลูกนี้ที่เลสเตอร์รอดไปได้เฮ้ยมีปาฏิหาริย์ช่วยเปล่าวะ <laughs> จริงๆเลยนะ คิดดู รับทั้งเกม โดนยิงชนเสา3ครั้ง นะครับไม่เสียประตูแล้ว ช่วง ท้ายเกมนะ ช่วงท้ายเกม ช่วงทดเวลาเลย เลสเตอร์ได้ยิงครั้งแรกในเกมนี้ นะ ปรากฏเกือบได้ประตูนะครับท่านผู้ชมครับคัสตานเย่แบ็ก อิตาลีขึ้นสูงมาได้วอลเล่ตามน้ำเต็มๆนะครับจากการเปิดของถ้าผมจำไม่ผิด เจมส์แมดิสันเปิดให้ แมดิสันเปิดจากขวาเข้ามานะครับคัสตานเย่ตวัดวอลเล่ตูมเดียวจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่นิกโป๊ป super save ปัดเอาไว้ได้ ช่วยนิวคาสเซิลในช่วงทดเวลานะครับเลสเตอร์ได้ยิงครั้งเดียว ในเกม ช่วงทดเวลา เข้ากรอบแต่ไม่เข้าประตูนะครับแต่ลูกนั้นก็ยังเสียวเหมือนกันแล้วเลสเตอร์ยิงปุ้งเข้าไปนี่โอ้โหนิวคาสเซิลสะดุ้งเฮือกเหมือนกันนะครับแต่ไม่เข้านิกโป๊ปปัดไว้ได้นะครับจบเกมเสมอ 0-0 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนน ก็โอเคนะครับเป็น1คะแนนที่มีค่าสำหรับทั้ง2ทีม เป็น1แต้มที่ทำให้นิวคาสเซิลได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกและเป็น1แต้มที่ต่อชีวิตเลสเตอร์ เลสเตอร์ ขึ้นมาอยู่ที่3จากท้ายตาราง นะครับ ห่างจากอันดับ4จากท้ายคือเอเวอร์ตัน2แต้ม นะ อย่างน้อยที่สุดได้ลุ้นกันนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้ายเนี่ย ลุ้นกัน3ทีม เอเวอร์ตัน เลสเตอร์และก็ลีดส์นะครับท่านผู้ชมครับ เล่นในบ้านทุกทีมนะเล่นในบ้านทุกทีมและต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม นัดสุดท้ายวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย เอเวอร์ตันเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธ เลสเตอร์เจอกับเวสต์แฮม ส่วนลีดส์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ลีดส์เนี่ยโอกาสค่อนข้างจะน้อยนะครับลีดส์ตอนนี้คะแนนเท่ากับเลสเตอร์มี31แต้มเท่ากันแต่ลีดส์อยู่รองบ๊วยเพราะว่าลูกได้เสีย สู้ไม่ได้นะครับ ในบรรดา3ทีมที่หนีตายเอเวอร์ตันเลสเตอร์ลีดส์เนี่ยลีดส์ลูกได้เสียแย่สุดคือติดลบ27เอเวอร์ตันลบ24เลสเตอร์ลบ18นะ แล้วลีดส์เจอกับสเปอร์นี่มันก็ ไม่ง่ายหรอกนะคือผมดูแววแล้วพูดตามตรง พูดเยอะเดี๋ยวงง พูดตามตรงก็คือโอกาสรอดของลีดส์ค่อนข้างจะยากสุดนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคขออนุญาตตัดไปนะ เอเวอร์ตันลุ้นกับเลสเตอร์นี่แหละ นะเอเวอร์ตันต้องหนีตายกับเลสเตอร์ เอเวอร์ตันเจอบอร์นมัธเลสเตอร์เจอเวสต์แฮม เลสเตอร์ต้องชนะสถานเดียวนะครับเพราะว่า ตามเอเวอร์ตันอยู่2แต้มเอเวอร์ตันเนี่ย ถ้าชนะได้รอดทันทีเพราะฉะนั้นเอเวอร์ตันกุมชะตากรรมของตัวเองถ้าชนะได้รอดเลยนะครับ โอกาสของเลสเตอร์ก็คือต้องชนะเวสต์แฮมแล้วก็ลุ้นให้เอเวอร์ตัน ไม่ชนะบอร์นมัธเสมอก็ได้ ถ้าเสมอกัน สมมตินัดสุดท้ายเอเวอร์ตันเสมอบอร์นมัธเอเวอร์ตันจะมี34แต้มถ้าเลสเตอร์ชนะมี34แต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียเลสเตอร์ดีกว่า นะครับ เลสเตอร์จะ รอดตายนะ แต่อยู่ที่ว่า เอเวอร์ตันกับบอร์นมัธนี่จะเป็นยังไงนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้มีปัญหาก็คือ กองหน้าตัวสำคัญโดมินิก คาลเวิร์ตลูวิน เจ็บเอ็นเข่าอยู่ไม่รู้ฟิตทันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะฟิตทันหรือเปล่าตัวเจ็บหลายคนอยู่นะครับ ขณะที่บอร์นมัธเนี่ยตั้งแต่รอดตกชั้น ตั้งแต่รอดตายสบายๆหลั่นละแพ้มา3นัดรวดแล้วจ้ะ <laughs> ไอ้ผมไม่ได้อะไรแต่ว่าคือเขาเล่นเต็มที่แหละแต่ว่าคือมันรอดแล้วไง มันรอดแล้วไง คือถ้าเล่นกันตามมาตรฐานเนี่ยเอเวอร์ตันกับบอร์นมัธสูสีนะครับเป็นบอลระดับเดียวกันเจอกันนัดแรกในฤดูกาลนี้บอร์นมัธชนะ 3-0 ด้วยซ้ำ แต่ไอ้นัดสุดท้ายเนี่ยมันมี คุณค่ามีความหมายกับเอเวอร์ตันมากกว่า ทอฟฟี่เมนก็ สู้ตายแน่นอนนะครับใส่เกินร้อยแน่นอน แล้วแต่ชะตากรรม <laughs> นะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่นัดสุดท้ายนี่คือลุ้นกัน เหงื่อเหนียวแน่นอน <laughs> นะเหงื่อเหนียวแน่นอนนะครับเอเวอร์ตัน กับเลสเตอร์ อาทิตย์นี้รู้ผลนะครับท่านผู้ชมครับโอเคดูกันต่อไป มีเรื่องของทีมตราไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เมื่อวานนี้ ผมเช็คข่าวดูว่าบอกกำลังจะได้กุนซือใหม่แล้วนะครับ เป็นคนที่คุณไม่รู้ว่าใคร <laughs> คือไม่รู้จักนะครับ มีข่าวกับอาร์เน่สล็อตท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอาร์เน่สล็อตเป็นใคร อาร์เน่สล็อตเป็นกุนซือของทีมเฟเยนูร์ดนะครับทีมแชมป์ลีกเนเธอร์แลนด์ฤดูกาลเนี่ยในยุโรปเขาดังอยู่แต่ผมไม่คุ้นหรอกอาร์เน่สล็อตเนี่ยนะครับแต่ ดูจากโปรไฟล์ดูจากผลงานแล้วเฮ้ยน่าจะใช้ได้อยู่นะ ทำทีมเฟนูร์ด เป็นแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานเขาดีต่อเนื่อง2ปีติดต่อกันอาร์เน่สล็อตอายุ 44 นะครับกำลังเนื้อหอมโอเคหลายทีมก็ให้ความสนใจนะครับรวมทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ ข่าวบอกว่าสล็อตก็อยากมาสเปอร์ซะด้วย แต่ปัญหาคือเขายังเหลือสัญญากับเฟนูร์ดอีก1ปี เพราะฉะนั้นสเปอร์ต้องจ่ายเงินชดเชย เงินชดเชยที่ต้องจ่ายให้อาจจะมากกว่า6ล้านปอนด์ อยู่ที่ว่าสเปอร์ยอมจ่ายหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยเริ่มเจรจากับเอเย่นของสล็อตไปแล้วนะครับ แต่กว่าจะตกลงกันได้ คงต้องใช้เวลานิดหนึ่งคงต้องใช้เวลาคุยกับ เฟนูร์ดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ